ในที่สุดก็ต้องกลับมาเล่นเกมนี้สินะ คุณผู้ชมรู้ไหมฮะผมทำใจอยู่นานมากเลยนะอันเนี้ยพูดตามตรงคือแบบทำใจอยู่นานมาก จ้าเอ๋เมื่อกี้ผมได้ยินเสียง ลุงยามกำลังเฮ้ยมาแล้ว เดี๋ยวก่อนเปิดมันเปิดยังไง ไอสัตว์เอ้ย มันเอากูตั้งแต่ต้นเลยมันเอากูตั้งแต่ต้นเลย ไอเราก็ลืมวิธีเล่นด้วยเมื่อกี้เปิดประตูห้องน้ำไม่เป็นโอ้โหพอเปิดเป็นปุ๊บแม่งโดนตุ้งแช่เฉยโอ้โหเหลือเชื่อเอาถ้าผมสวัสดีเพื่อนๆคนด้วยนะผมนะวันนี้เราอยู่ในเกม <laughs> White Day a Labyrinth Named School แล้วก็ผมนะฮะกลับมาแล้วนะผมสำหรับเกมนี้นะผมนะฮะไปแล้ว จังหวะนี้ไปแล้ว เรียบร้อยเราก็จะกลับมาเล่นเกมนี้ต่อนะฮะอย่างที่บอกไปนะเพราะว่าผมทำใจมาแล้วนะฮะความกล้าเรามาแล้วนะฮะจากรอบแล้วนะผมนะเราได้ทำการเผาต้นไม้ปีศาจนะผมนะเผาต้นไม้ผีนะผมนะแล้วหลังจากนั้นก็เราก็ไปเจอกับเจ๊ผมสั้นนะครับผมนะฮะรอบแล้วเราคุยกับเจ๊ไปนะฮะแล้วตอนนี้เจ๊ก็งอนเราไปแล้วนะผมนะแล้วเราก็มาพักกันตรงนี้นะผมนะซึ่งตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจุดหมายของเราจะต้องไปตรงไหนต่อนะฮะไปที่ไหนต่อนะครับนะอันนี้นะน่าจะเป็นในส่วนของห้องเรียนแน่เลยห้องเรียนพวกนี้นะฮะผมว่ามันน่าจะเข้าได้แล้วนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปในห้องเรียนแต่ละห้องกันละกันนะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเข้าได้หรือเปล่านะอันนี้นะแต่ถ้าเกิดว่าเข้าไม่ได้นี่ผมต้องไปไหนต่อนะนะฮะไม่รู้เลยว่ะมาเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวมานับดูกันครับว่าผมจะโดนผีหลอกกี่รอบ <laughs> เฮ้ยเอ้ยเปิดได้แล้วนี่ไงฮะอันนี้ โอเคนะฮะเปิดไฟก่อนละกันนะพึบพับ เฮ้ยเอ้ยตรงนั้นมีอะไรส่องๆวิ้งวิ้งนะฮะอันนี้เดี๋ยวดูก่อนอันนี้คืออะไรอ่ะตารางเรียนวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนนะขอเพิ่มเสียงเกมนิดนึงแล้วกันนะเพื่อความระทึกนะฮะอันนี้ สร้างเรื่องให้ตัวเองอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวเราเปิดเช็คดูก่อนนะเช็คของในนี้ไม่มีอะไรนะฮะอันนี้เงียบกริบลงจุนอันนี้ยัง <laughs> มันเคยมีของอะไรในตู้ไหมเนี่ยแม่งเอ้ย เกมพวกนี้ไม่มีอะไรนะฮะอันนี้เดี๋ยวเราไปห้องต่อไปกันนะฮะเฮ้ยจ้าอีลุงไปยังไปแล้วนะอันนี้ต่อไปเช็คห้องต่อไปฮะนี้ 2/11 นะอันเนี้ย เฮ้ยลุงแกเดินมาจริงลุงแกเดินมาจริงลุงแกเดินมาจริงอันนี้ <laughs> ลุงแกเดินมาจริงอันนี้เดี๋ยวก่อนนะผมมีไฟแช็กนี่หว่าแป๊บนึงนะถ้าเกิดว่าเรามีไฟแช็กเราสามารถเปิด ค้นเก๊ะได้ป่าวะแป๊บนึงนะไฟแช็กมันกดยังไง อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่มาได้แล้วโอเคไอ้เหี้ยโอ้โห อีผี มัน มาแบบไม่ทันให้เราได้รู้ตัวอ๋อถ้าเกิดว่าเราอยู่ในที่มืดเราเปิดตู้มันจะเจออย่างนี้เหรอใช่เหรอแต่ยังไงเราก็ต้องเช็คตู้ฮะโผล่มาใหม่ดิอีเจ๊โอ้โหแล้วโผล่มาจริงโผล่มาจริงอันนี้มัน <laughs> ถึงผมจะกลัวผีอะเจ๊บอกไว้ก่อนหน้านี้แต่ถ้าเกิดว่าผมเจอบ่อยๆเข้าอะ ถ้าเกิดว่าผมเจอบ่อยๆเข้าผมก็ไม่กลัวนะฮะอันเนี้ยเพราะฉะนั้นแล้วอย่ามาแกล้งผมบ่อยถ้าเกิดว่าแกล้งผมบ่อยผมไม่กลัวนะฮะอันนี้โอ้โหแล้วแม่งเจอทุกตู้เลยเว้ยอ๋อหรือว่าถ้าเกิดว่าเราเปิดหาของในที่มืดโดยที่ไม่เปิดไฟก็จะเจออย่างนี้ป่ะแน่เลยว่ะเอานี่ก็ไม่เจอนะเอาแสดงว่ามันสุ่มเหรอไม่รู้เหมือนกันฮะเนี้ยเนี่ยตู้เนี้ย <laughs> สนุกมากปะเจ๊ถามจริงเฮ้ยแต่ในเนี้ยมีของคุณผู้ชมเฮ้ยนี่ไงเอาได้แล้ว ปากกาเคมีนะผมโอเค เจ๊ได้กินผมแค่รอบเดียวเท่านั้นแหละบอกก่อนเลยแต่ถ้าเกิดว่า part หน้ามาเจอกันใหม่ก็อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งตอนนี้ก็ไขห้องเล่นไปก่อนฮะนี้นะเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราต้องไปตรงไหนต่อ เฮ้ยชึบชึบชึบมาด้วยความ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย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 เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร เมื่อกี้เสียงอะไรเฮ้ยอย่าเด้ออย่าเด้ออย่าเด้อสู ไม่มีของนะฮะแต่ว่ามีจดหมายโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมขออ่านจดหมายก่อนละกันนะอ้าวผู้ค้นหาความจริงว่ะภาษาอังกฤษล้วนอีกแล้วอันนี้เป็น ข่าวลือนะผมนะฮะโอ้เสียใจจังเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะฮะนี้ขออภัยด้วย เหมือนมีคนขีดกระดาน ผมไม่ได้พูดเล่นเนี่ยคุณผู้ชมเหมือนได้ยินจริงอันนี้ เฮ้ยเอาว่ะมันเริ่มหลอนขึ้นเรื่อยๆเกมนี้แล้วลุงจะเดินป้วนเปี้ยนอยู่ข้างนอกนั่นอีกนานไหม เนี่ยคุณผู้ชม ได้ยินปะ ได้ยินปะ เฮ้ยของจริง เฮ้ยมันท้าพิสูจน์ผีกันไหมอันเนี้ยโอเคตอนนี้ผมกล้ามากว่ะกล้าดีอันเนี้ย มันต้องกล้าแล้วแหละเมื่อกี้แม่งทำใจอยู่นานเลยกว่าจะมาอัด <laughs> ฟังเพลงก็แล้วเปิดเพลงเปิดคลิปตลกก็แล้วโอ้โหกูทำทุกอย่างแล้วเมื่อกี้บอกตามตรงทำใจนานมาก ลุงไม่อยู่แถวนี้นะลุงไม่อยู่แถวนี้นะลุงห้ามอยู่แถวนี้นะเข้าใจไหม เปิดแงะทุกห้องเลยตอนนี้ชึบแล้วก็ปิด ผมใช้ไฟเอาแล้วกันนะฮะนี้เพราะว่าถ้าเกิดว่าเปิดไฟในห้องเนี่ยลุงแกจะมานะฮะแต่ผมเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ไฟแช็กเนี่ยลุงแกน่าจะไม่รู้มั้ง กล่องอาหารกลางวันที่เรียบง่ายนะครับผมนะการอิ่มจะทำให้คุณมีพลังนะฮะแล้วก็ทำให้คุณอารมณ์ดีด้วยนะฮะนี้เอาว่ะใส่ใบเลยหรือเปล่านี้เฮ้ยตรงนี้เป็นเอกสารนะฮะนี้บทเรียนในห้องนะฮะ1นะฮะผมนะตะวันออกศึกษาทฤษฎีที่น่าสนใจเกี่ยวกับธาตุทั้ง5นะผมนะผู้สอนฮะรองครูใหญ่ซังมุนลีวานี้นะฮะธาตุทั้ง5มักถูกมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของปรัชญาตะวันออกเท่านั้นนะฮะด้วยเหตุนี้ความสำคัญของธาตุทั้ง5จึงสูญหายไปในโลกสมัยใหม่ในปัจจุบันธาตุทั้ง5แสดงถึงการเปลี่ยนแปลงและคุณสมบัติของทุกสิ่งในจักรวาลนี้สัญลักษณ์ทั้ง5ที่แสดงออกมาก็คือไม้ไฟดินโลหะน้ำนะครับผมนะฮะธาตุทั้ง5อธิบายถึงการเปลี่ยนแปลงธรรมชาติของจักรวาลและยังเป็นการเกิดการเติบโตการสะสมการรวมตัวกันและการเปลี่ยนแปลงด้วยธาตุแรกไม้หมายถึงการเกิดไฟหมายถึงการเติบโต โลหะหมายถึงการสะสม แล้วก็น้ำหมายถึงการรวมตัวกัน และสุดท้ายดิน ตัวแทนของผืนดินที่พัฒนาเป็นธาตุทั้ง 4 ก่อนหน้านี้ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงนะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันแต่ว่าไอ้พวกธาตุพวกนี้เหมือนจะเป็นกุญแจสำคัญนะครับในการปลดล็อกพื้นที่ในโซนต่างๆนะผมนะถ้าผมจำไม่ผิดนะเหมือน part ที่แล้วหรือ part 2นี่แหละนะครับเราใช้โทเค็นน่าจะเป็นโทเค็นไม้นะหรืออะไรสักอย่างผมจำไม่ได้แล้วนะฮะพอไปแปะประตูปุ๊บเหมือนมันจะปลดล็อกพื้นที่ที่สามารถไปในโซนต่อไปได้นะครับผมนะฮะอันนี้ ซึ่งน่าจะเป็น key item สำคัญอะไรบางอย่างนะครับอันนี้นะฮะเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันอันนี้เป็นห้องของอันนี้นี่หว่าอันนี้เป็นห้องของน้องนางเอกนี่หว่านะฮะน้องหางม้านะครับอันนี้นะ โอเคแต่ไม่มีอะไรนะเฮ้ยลุงยามแกหายไปแล้ววะก่อนหน้านั้นแกยังมาเดินก้องแก้งก้องแก้งอยู่แถวนี้บ่อยมากเลยตอนนี้หายไปแล้วฮะหายไปก็ดีนะฮะเราจะได้เดินหาของแบบสะดวกสะดวกหน่อยนะฮะ เฮ้ยอันนี้มีเขาเรียกไงนะ มีปากกาเคมีนะผมนะเราสามารถ save ได้แล้ว3ครั้งด้วยกันตอนนี้เดี๋ยวเราไปไขห้องข้างล่างกันบ้างนะฮะไม่รู้ว่าชั้นล่างนี่เราจะไขแล้วเราจะได้พวกแบบกุญแจหรือ key item อะไรหรือเปล่านะฮะนี้นะฮะห้องพวกนี้ก็เราก็สำรวจหมดแล้วมั้งเนาะ น่าจะไม่มีอะไรมั้ง น่าจะเคลียร์หมดแล้วแหละ ตู้พวกนี้อ่ะ ตู้พวกนี้ก็ยังไขไม่ได้เนาะยังเป็นตู้ที่แบบว่ายังไขไม่ได้นั่นแหละอุ้ยเหี้ย ไอ้ลุงนี่แม่ง อย่านะมึง หมอบแล้ว ลุงคงไม่เปิดเข้ามาใช่ไหมอันนี้ลุงอย่าหูดีดิผมขอร้องเลยเนี่ยอย่าหูดีแบบว่าอุ้ยเมื่อกี้ฉันได้ยินเสียงคนเปิดประตูอ่ะฉันต้องเข้าไปเช็คสักหน่อยแล้วเนี่ยอย่าทำเป็นแบบพนักงานหรือว่าภารโรงดีเด่นได้ไหมเนี่ยผมไม่ชอบว่ะเนี่ยจังหวะเนี้ยลุงควรจะไปแบบเคี้ยวป๊อปคอร์นอยู่ในห้องทำงานนั่งดูตลกแล้วก็แบบทำตัวชิลๆนะฮะนั่งตากพัดลมไม่ใช่ว่ามานั่งเดินตรวจตาตลอด24ชั่วโมงแบบนี้คุณจะเป็นพนักงานดีเด่นเกินไปแล้วเนี่ยผมไม่ชอบว่ะ ลุง ลุงไปไหนอะลุงเดินไปทางไหนวะลุงเดินขึ้นหรือเดินไปไหนอะลุงเดินไปทางห้องเรียนหรือลุงเดินไปข้างล่างวะเฮ้ยลุงถามจริง ลุงไปไหนอะ แต่ผมได้ยินเสียงเหมือนลุงไปทางนี้ว่ะ อุ้ยเหี้ย อย่าลุงลุงอย่าดิผมจะกลัวลุงมากกว่าผีแล้วนะเนี่ยตอนเนี้ย <laughs> พูดตามตรงโอ้ลุงไม่ไปเลยอะลุงไม่ปล่อยผมเลยอันเนี้ยแล้วผมจะต้องไปไหนต่อก็ไม่รู้เนี่ยชะตากรรมชีวิตผมเนี่ยผมไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยผมจะต้องไปไหนต่อเนี่ย ลุงไปแล้วนะ ลุงไปแล้วนะลุงผมไปแล้วนะลุงไปชั้นหนึ่งหรือเปล่าวะอันเนี้ยขอให้อย่าไม่เจอกันนะลุงไปตรวจชั้น2ไปตอนนี้ผมเคลียร์ชั้น2เรียบร้อยแล้วผมไม่ต้องการที่จะไปชั้น2แล้ว มาทางนี้ปึ๊บปั๊บ เนี่ยไอ้ไม้อันเนี้ยเฮ้ยอันมันเอ้ากดได้เหรอ เอาเราแปะไปแล้วนี่ คืออย่างไง แปะซ้ำเหรอหรือยังไงวะ เอาเปิดประตูตรงนี้ได้แล้ว โอ้โห ทางมืดตึ๊บเลยเอาเราไปทางนี้ได้แล้วเหรออ๋อแสดงว่าตรงนี้เป็นโซนต่อไปที่เราจะต้องไปแต่ว่าลุงกำลังมาชิบหายแล้วลุงอีลุง ขอโทษอย่าเพิ่ง อุ้ยผมหนีมาไกลไปเปล่าวะคุณผู้ชมแต่คือเราไม่รู้ว่าไอ้ลุงนี่มันจะมาหรือเปล่าหรือมันไม่มาแต่ว่าจริงๆผมก็ยังไม่ได้เปิดประตูห้องนี้นะเนี่ยไอ้พวกห้องข้างล่างตรงนี้นะเนี่ยนะฮะยังไม่ได้ไขเลยอะจริงๆอยากสำรวจทุกห้องก่อนนะฮะก่อนที่จะไปแมปใหม่อันเนี้ยคิดว่านะผมว่ามันน่าจะเป็นแมปใหม่เดี๋ยวมาดูกันฮะไม่แน่ใจแต่คิดว่าใช่ผมอัดมาเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วผมนั่งวนหนีแต่กับลุงเนี่ยโอ้โหไปไหนก็ไปไปไม่มีงานให้ทำหรือยังไงวะแม่งนี่ก็งานลุงนี่หว่าขอโทษโอ้ยยังได้ยินเสียงกิ้งๆอยู่แต่ไกลแล้ว ผมว่าลุงแกน่าจะไปตรวจฝั่งนู้นแหละ ชึบชึบไปแล้ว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 ลอยลำลอยลำลอยลำอันนี้ลอยลำไปแล้วจ้าไม่มาแล้วจ้าเดี๋ยวผมขอไขข้างล่างก่อนนะนะฮะอยากเคลียร์ก่อนนะอยากเคลียร์พื้นที่อยากเคลียร์โซนก่อนอันเนี้ยออกไปเลยได้ไหมไม่ไหวแล้วว่ะ <laughs> ถ้าจากการคาดเดาแล้วนะลุงน่าจะตรวจชั้น2อยู่นะฮะแล้วลุงแกน่าจะมาจากทางบันไดตรงนี้แล้วเราน่าจะมาเจอกับลุงแกตรงนี้นะฮะผมนะแต่ว่าลุงไม่ได้แดกผมหรอกอันเนี้ยบอกก่อนเลย นี่ไงข้างล่างมันไขได้เหมือนกันนะฮะเนี้ยแสดงว่าเราจะต้องมาหาของชั้นนี้ด้วยนะฮะเพื่อไม่ให้พลาดของสำคัญนะฮะหรือเอกสารอะไรก็ว่าไปเนี้ยนะฮะไม่ได้หรอกนะถึงเราจะโดนผีหลอกก็ตามแต่ว่านี่ไงแล้วเราจะต้องได้ของดีๆมาสักหนึ่งชิ้นแหละวะอันนี้นะฮะเพื่อแลกกับการโดนผีหลอกนะฮะไม่ได้ว่ะ item นี่มันคือสิ่งจำเป็นนะฮะเนี้ยตอนนี้บอกก่อนเลยว่าแม้แต่เสียง effect sound ลมหรือว่าแม้แต่เสียงหน้าต่างกระพือก็ไม่สามารถทำลายความมั่นใจของผมในตอนนี้ได้นะฮะนี้นะเป็นไงสุดยอดโคตรแข็งแกร่งเลยว่าเราตอนนี้นะฮะ <laughs> ไม่ได้แดกแล้วนะมันมา jump scare เราบ่อยเกินบอกแล้วมันได้กินเราแค่รอบเดียวเท่านั้นแหละเนี้ยมันได้กินเราแค่รอบแรกเท่านั้นแหละบอกเลยอันนี้นะฮะรอบที่เหลือไม่ได้กินและยังไม่ได้ยินเสียงกุญแจนะฮะอันนี้แสดงว่าลุงยังไม่มาถ้างั้นเราก็ฟาร์มชิวๆไปก่อนนะฮะนี้ แม่งเปิดแต่ละทีแม่งก็เจอแต่เกลือเปิดไปแต่ละทีก็เจอแต่ความว่างเปล่าโอ้โห เฮ้ยผมโดนเจ๊หลอกครบ10 ครั้งแล้วเนี่ยเจ๊เลิกมาได้แล้วอันเนี้ยมันไม่น่ากลัวแล้วบอกก่อนเฮ้ยเจ๊ซ่อนยาไว้เหรอเจ๊อีเจ๊บอกก่อนเลยผมจะเอาของชิ้นนั้นน่ะนี่ไงตุ้มน้ำหนักนะฮะ1 กิโลเอ้ไม่ใช่1 กิโลฮะ1 กรัมครับขอโทษไม่รู้เอาไปทำอะไรเหมือนกันนะแต่น่าจะเป็น ไม่รู้ <laughs> ก็ไม่รู้เปล่าวะ <laughs> อ่ะไปต่อนะฮะ เฮ้ยเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรสักอย่างนะฮะอ่ะ ปิดก่อนละกัน เนี่ยผมได้ยินเสียงเหมือนเป็นเสียงอะไรอ๋อนี่เป็นเสียงอันนี้ป่ะเสียงซ่าจากอันนี้ป่ะลำโพงป่ะนะฮะเข้าใจว่าลำโพงอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะลุงแกมาแล้วลุงแกมาแล้วเนี่ยลุงแกมาแล้ว ใจเย็นนะลุงผมไม่ได้อยู่ในนี้นะฮะไม่มีใครอยู่ในนี้ทั้งนั้นแหละเนี่ยพอผมได้ยินเสียงลุงปุ๊บผมไม่กล้าเฮ้ยแล้วทำไมลุงแกรู้อะ เฮ้ยลุงแกรู้ได้ยังไงอะ เฮ้ยลุงแกรู้ได้ไงอะ เชี่ยอะไรของลุงวะ ลุงจะเดินไปทางไหน ผมให้ตัวเลือกลุงนะอันเนี้ย ถ้าลุงจะหาผมในนี้ผมไปงั้นน่ะ ต่างคนต่างอยู่นะลุงนะอันเนี้ยเจอกันบายเจ้ อย่านะลุงลุงเดินช้านะลุงอย่า warp แบบ teleport นะ teleportation มาข้างผมนะเนี่ย แล้วทำไมลุงถึงเดินมาทางนี้ต่อ ไอ้เฮียลุงโอ้โห เต็มหน้ากูเลยไอ้ห่าลุง เฮ้ยเดี๋ยวตรงนี้มันทางตันลุงอะไรวะอยู่ๆลุงก็แม่งอยู่ๆลุงแม่งก็มา เดี๋ยวไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วแป๊บนึงนะ ลุงผมขอซดของก่อนได้ไหมอันเนี้ยถ้าเกิดว่าผมตายผมบอกเลยว่าผมต้องกลับไปเริ่มใหม่ไกลเพราะฉะนั้นแล้วผมรับไม่ได้จริงอันเนี้ยของกินอยู่ไหนบ้างวะแป๊บนึงนะกินน้ำผลไม้ไปก่อนก็ได้นมถั่วเหลืองนะเอาสักหนึ่งชื่นใจไปก่อนเฮ้ยอย่าพึ่งลุงเชี่ยลุงอย่านะอย่านะผมสู้นะรอบนี้ผมสู้แล้วนะอันเนี้ย ไอ้ลุงนี่แม่งก็รู้ดีเหลือเกินรู้ดีเกินไปหรือเปล่าวะเนี้ยผมขอกลับมาห้องนี้นะอันเนี้ยลุงมันจะรู้ดีถึงขั้นแบบว่าเขาเรียกไงนะถึงขั้นรู้ตลอดเลยเหรอว่าเราอยู่ห้องไหนอะไรยังไงตอนแรกผมก็เดินมาห้องนี้แล้วผมก็ปิดประตูเลยนะอันเนี้ยไม่ได้พลาดอะไรตรงไหนเลยนะไม่ได้เปิดไฟด้วยลุงแกรู้ได้ยังไงว่าเราเดินเข้ามาวะลุงนี่แม่งขอละลุงปล่อยผมไปเถอะผมสำรวจชั้นหนึ่งเสร็จผมจะได้ไปแมปต่อไปเนี่ยลุงลุงรู้ไหมว่าผมเสียเวลากับตรงนี้มามากแค่ไหน เฮ้ยจดหมายใบเกรดนะฮะนี้ใบเกรดของนักเรียนดีเด่นนะฮะดูเหมือนว่าเขาหรือเธอจะได้อันดับที่2จากการตอบคำถาม 2-3 ข้อผิดโอ้โหได้ที่2จากการตอบ 2-3 ข้อผิดโอ้แสดงว่าเก่งจัดเลยนะเนี่ยโอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้เวลาไป map ต่อไปแล้วนะผมนะไม่รู้ว่า map ต่อไปข้างหน้านี่เราจะเจออะไรบ้างนะฮะนี้ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินคานตามลุงไปแล้วกันฮะนี่นะไปรอบเลนรอบเลน แล้วลุงเจอเราทีลุงเขาหวดเราแบบเต็มที่เลย <laughs> ไม่ผ่อนแรงเลยแม่งเอ้ยหวดกูเอาตายเลย <laughs> ยามยี่ห้อไหนวะเนี่ย ไป map ต่อไปนะผมนะหรือว่ามันใช่ map ต่อไปปะนี่ไงใช่นะใช่ map ต่อไปเดินไปแล้ว cutscene อย่านะอันนี้มาแล้ว map 2ฮะนี้เอาว่า The School in Darkness นะฮะมาดูซิแผนที่ตรงนี้มีอะไรบ้างนะฮะเป็นตอนนี้เราอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้นะฮะเป็นชั้น1ทั้งหมดนี่มี4ชั้นนะครับผมแล้วก็มีห้องที่ปรึกษา A นะแล้วก็ห้องครูใหญ่ห้องพักครูห้องครูเวรตึกนะฮะแล้วก็ห้องพยาบาลเอาว่าเฮ้ยอันนี้เป็นห้องอันนี้เหรอห้องครูใหญ่เหรอรหัสอะไรก็ไม่รู้นะฮะตอนนี้ห้องครูใหญ่ดูหรูหรามากเลยเฮ้ยอันนี้อะไรอ่ะเหรียญตังค์ป่ะนี่ไงเหรียญตังค์นะฮะอันนี้ก็เป็นห้องอะไรก็ไม่รู้เปิดได้ด้วยนะฮะนี้ ลุงแกจะมาถึงนี่ป่าวะไม่รู้อะ ขออ่านเอกสารก่อนแล้วกันนะรายงานการสอบสวนนะผมนะชื่อเรื่องว่าสุขภาพจิตของนักศึกษานะผมนะความวิตกกังวลของนักเรียนนะครับแล้วก็วิธีการรับมือที่ไม่ได้ผลนะครับนะผู้เขียนเทกึนลิมผู้จัดการฝ่ายบริหารโรงเรียนและครูสอนภาษาเกาหลีนะผมนะนักเรียนของเราหลายคนต้องทนทุกข์ทรมานจากความวิตกกังวลอย่างมากเกี่ยวกับอนาคตของพวกเขานี่เป็นเรื่องปกตินะเมื่อพิจารณาถึงสภาพของพวกเขาในช่วงวัยรุ่นยังไงก็ตามนะนักเรียนบางคนก็ใช้วิธีการแปลกๆเพื่อพยายามรับมือกับปัญหาความวิตกกังวลสิ่งแปลกประหลาดเหล่านี้สิ่งนี้ทำให้เห็นถึงความจริงที่ว่านักเรียนในปัจจุบันขาดความรับผิดชอบและความรู้สึกถึงตัวตนปัญหาที่แท้จริงก็คือวิธีการรับมือแปลกๆบางวิธีมันเป็นมากกว่าแค่เรื่องตลกนะพวกเขากลายเป็นพวกคลั่งไคล้ศาสนา นักเรียนที่ยังไม่มีความรู้สึกมั่นคงต่อตัวเองอาจถูกล่อลวงให้เข้าร่วมสิ่งเหล่านี้ได้ง่าย หนึ่งในวิธีการรับมือหลักที่นักเรียนใช้ก็คือการกระทำ Calling the Dead นักเรียนใช้กระดานผีถ้วยแก้วเพื่อพยายามเรียกคนตายมาระงับความไม่แน่นอนที่พวกเขาเผชิญด้วยการถามคำถามเกี่ยวกับผีหรือแม้แต่การทำนายอนาคตถ้าดูเผินๆก็อาจจะถูกมองว่าเป็นการกระทำที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะในการสร้างความมั่นใจในตัวเองซึ่งสามารถเพิกเฉยได้อย่างปลอดภัยยังไงก็ตามมันไม่ใช่กรณีนี้เมื่อการกระทำดังกล่าวเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีกนักเรียนมักจะสูญเสียความเข้าใจต่อความเป็นจริงในที่สุดและในบางกรณีที่ร้ายแรงนักเรียนจะแสดงอาการทางจิตอย่างเต็มที่เรื่องนี้จะต้องได้รับการแก้ไขเพื่อความปลอดภัยของโรงเรียนและแนะนำให้มีการควบคุมดูแลอย่างเข้มงวดจนกว่าจะมีการแก้ไขอย่างถาวรอะไรอ่ะก็คือเด็กนักเรียนที่มีสภาวะจิตใจย่ำแย่มีความรู้สึกในแง่ลบมากเกินไปอะไรอย่างงี้ป่ะแล้วก็แบบว่าถูกชักจูงไปหาแบบพวกแบบไสยศาสตร์สิ่งลี้ลับอะไรพวกเนี้ยนะฮะ ไม่รู้เหมือนกันผมก็อธิบายไปมั่วซั่วอุ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยผีเด็ก อะไรอะกุมารทอง เฮ้ยทำอะไรอะลูก เอ้าวิ่งไปแล้วแล้วน้องยังมีเขาเรียกไงนะยังมีสายสะดืออยู่เลยนะฮะเนี้ย ยังไงอะผีเด็กที่แบบว่าอันนี้เหรอทารกเหรอทำแท้งเหรอ เฮ้ยไม่รู้ฮะอันเนี้ย แต่แบบมันแอบใช่อันเนี้ยตรงนี้ห้องอะไรเอ่ยอันนี้เป็นห้องพักครูนะฮะไม่รู้เหมือนกันว่าน้องกุมารทองเมื่อกี้เขามาทำไมนะแต่ว่าเหมือนไม่ได้มาร้ายนะ ความรู้สึกผมอุ้ยเสียงโทรศัพท์ กิ้งกิ้งกิ้ง ตรงนี้หรือเปล่า อุ้ยจริงด้วยว่ะถ้าเรารับแล้วจะเกิดอะไรขึ้น รับก็ได้ฮัลโหลโมชิโมชิ เขาขำหรือเขาร้องไห้หรือเขาอะไรวะ ไม่รู้เหมือนกัน จะโดนไหมเนี่ยจะโดนทืบไหมเนี่ยแป๊บนึงนะรู้สึก เริ่มกลัวแล้ว <laughs> รู้สึกความกล้าที่แบบว่าเริ่มสะสมมาเริ่มหายไปทีนิดแล้วตอนเนี้ยบทเรียนในห้อง2นะผมนะฮะตะวันออกศึกษาทฤษฎีที่น่าสนใจเกี่ยวกับธาตุทั้ง5นะครับผมนะฮะอันนี้รองครูใหญ่คนเดิมเนาะนี้นะฮะทฤษฎีธาตุทั้ง5ประกอบด้วยวงจรแห่งความปองดองและความเกลียดชังนะครับผมนะความปองดองเป็นพลังงานที่ช่วยให้พลังงานอื่นไหลเวียนได้ดีขึ้นและเป็นการเคลื่อนไปข้างหน้าในวัฏจักรในทางตรงกันข้ามความเกลียดชังเกิดขึ้นเมื่อมีพลังงานขัดแย้งกับพลังงานอื่นเพื่อขัดขวางการไหลของพลังงานและเป็นการย้อนวัฏจักรกับกระแสแห่งความเกลียดชังมีดังนี้นะผมนะโลหะมากกว่าไม้โลหะจะสามารถตัดไม้ได้นะครับไม้มากกว่าดินนะฮะไม้ดึงสารอาหารจากดินได้นะฮะอ๋อนี่เป็นเหมือนแบบธาตุชนะทางแพ้ทางอะไรประมาณนี้ป่ะนะฮะดินชนะน้ำนะผมนะแปลอย่างนี้แล้วกันดินสามารถกั้นน้ำไม่ให้ไหลได้นะฮะน้ำชนะไฟนะครับน้ำดับไฟได้ไฟชนะโลหะนะครับขณะที่ไฟละลายโลหะจากนั้นวัฏจักรจะเกิดขึ้นซ้ำไปซ้ำมากระแสแห่งความปรองดองมีดังนี้ อันนี้น่าจะเป็นความเข้ากันนะน่าจะเป็นความเข้ากันนะฮะไฟเข้ากับดินนะไฟกลับคืนสู่ดินหลังจากมอดนะฮะดินเข้ากับโลหะโลหะถูกดึงออกมาจากดินโลหะเข้ากับน้ำโลหะกลายเป็นต้นกำเนิดของน้ำน้ำเข้ากับไม้นะผมนะน้ำทำให้เกิดไม้นะผมนะไม้เข้ากับไฟนะครับในขณะที่ไม้เผาไหม้เพื่อสร้างไฟนะครับและวัฏจักรก็ดำเนินต่อจากครั้งแรกในวัฏจักรแห่งความปองดองมีหลักที่ซ่อนอยู่ในความผิดทั้งหมดถูกแก้ไขเนี่ยจะกล่าวได้ว่าเป็นภาพสะท้อนที่แท้จริงของความลึกซึ้งของปรัชญาตะวันออกไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันอันนี้คืออะไรก็ไม่รู้อะแต่อันนี้น่าจะหมายถึงประมาณแบบว่าพลังงานด้านบวกกับพลังงานด้านลบแล้วมั้งฮะแล้วเขาก็มาเปรียบว่าพลังงานด้านลบอะมันเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความขัดแย้งอ่ะเหมือนแบบว่าเป็นธาตุแบบว่าที่แบบชนะทางแพ้ทางอะไรประมาณนั้นอ่ะเป็นธาตุที่แบบว่าไม่มีความเข้ากันอะไรประมาณนี้นะฮะส่วนความปองดองเนี่ยก็คือเป็นเหมือนแบบว่าเปรียบเป็นพลังงานบวกเนาะพลังงานบวกก็เป็นอะไรสักอย่างที่มันสามารถแบบค้ำจุนหรือว่าไปด้วยกันได้อะไรประมาณนั้นนะฮะที่เขาจะสื่อก็จะประมาณนี้ละมั้งฮะ โอเคไปไหนต่อห้องนี้มีแค่นี้เหรอมันน่าจะมีอะไรสำรวจเยอะกว่านี้นี่ไงโอเค ไหนลองเปิดดูซิเชิบไม่มีอะไรเลย แม่งชอบมีอะไรให้สำรวจเยอะแต่ก็คือแบบเปิดมาปุ๊บก็ไม่มีอะไร เชิบ ไม่มีอะไร <laughs> แม่งเอ้ยเกลียดมากเลยแม่งเปิดมาเจอแต่ความว่างเปล่าเนี่ยแม่งโอ้ยตรงนี้มีเอกสารประกาศจากครูนะผมนะข้อควรสนใจนะฮะครูทุกคนทำงานกะกลางคืนรหัสผ่านไปยังห้องครูใหญ่มีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากรหัสผ่านก่อนหน้านี้รั่วไหลเมื่อเร็วๆนี้รหัสผ่านอยู่บนกระดานดำในห้องกิจการนักเรียนซึ่งเขียนด้วยชอล์กพิเศษชนิดหนึ่งซึ่งมองเห็นใต้แสงไฟฟลูออเรสเซนต์นะผมนะครูใหญ่ไม่อนุญาตให้ผู้อื่นเข้ามาในห้องทำงานของเขาในขณะที่เขาไม่อยู่กรุณาใช้รหัสผ่านเท่านั้นในกรณีฉุกเฉินหรือว่าสถานการณ์พิเศษรองครูใหญ่ซังมุนลีจากโรงเรียนมัธยมยอนดูหมายเหตุถึงครูพละโปรดอย่าลืมคืนกุญแจห้องกิจการนักเรียนเมื่อกะของคุณสิ้นสุดลงแล้วคุณมีนิสัยชอบทิ้งกุญแจไว้ในกระเป๋าเสื้อแจ็คเก็ตสำหรับออกกำลังกายทำให้กะต่อไปเข้ารับช่วงต่อได้ยากขอแนะนำให้ครูท่านอื่นส่งกุญแจหลังกะสิ้นสุดโอเครหัสของห้องครูใหญ่อยู่ที่ห้องกิจการนักเรียนนะครับผมนะอยู่ที่กระดานดำนะครับแต่ว่าจะต้องใช้แสงไฟฟลูออเรสเซนต์ส่องด้วยนะครับนะถึงจะมองเห็นรหัสนะครับอันนี้นะฮะ ฉันคิดว่าต้องมีอะไรบางอย่างในห้องครูใหญ่โอเคนะฮะแสดงว่าน่าจะเป็นเป้าหมายต่อไปของเรานะฮะคือเข้าไปสำรวจห้องครูใหญ่นั่นเองนะแต่ก่อนที่จะได้รหัสเราก็ต้องไปหาแสงไฟก่อนนะฮะซึ่งผมว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับกุญแจที่คุณครูพละชอบทิ้งไว้ในกระเป๋าเสื้อนะฮะนี้นะคิดว่านะเดาดู อ่ะ โอ้ย โอ้ยคุณผู้ชมเสียงเพลงมันมาอีกแล้วเนี่ยทำไมต้องมีเสียงเพลงอย่างนี้มาอีกแล้ววะแม่งเอ้ยไม่ชอบเลยวะคืออะไรอ่ะอุ้ยห้องอะไรวะเนี่ย สวัสดีครับ โอ้ยนี่เป็นเหมือนห้องพักเลยอ่ะห้องครูเวรดึกอ๋อเป็นห้องพักจริงๆนั่นแหละเป็นห้องพักครูนะฮะเขาเรียกไงนะเป็นห้องพักครูกะดึกนะฮะนี้นะข่าวลือนะฮะอันนี้เป็นข่าวลือภาษาอังกฤษแล้วผมว่าผมต้องเจออะไรแน่ๆเลยในเร็วๆนี้ดูจากทรงแล้ว <laughs> โอ้ยมี key item โอ้ยมีกุญแจด้วยนี่เป็นกุญแจอะไรอะกุญแจของหาย กุญแจสำหรับไขห้องของหายในอาคารหลัก ทำไมมันจะต้องมีเพลงบิวขึ้นมาด้วยไม่เข้าใจ อันนี้คืออะไรเงินในโรงเรียนนะฮะ โอเค มีแค่นี้เหรอ ออกไปได้ไหม โอเค เพลงเขาบิวเราจบแล้ว แล้วบิวทำไม บิวเพื่อ สวัสดีฮะ ผมมาขอพลาสเตอร์ยาฮะ ขอเปิดไฟหน่อยนะฮะ คุณหุ่นกายวิภาคคงไม่ทำอะไรผมใช่ไหมฮะอุ้ยนี่ไง เสื้อของคุณครูพละนะฮะนี้ น่าจะอยู่ในนี้ปะเนี่ยอยู่ในกระเป๋า นี่อยู่ในกระเป๋าจริงด้วย กุญแจห้องกิจการนักเรียนนะฮะผมนะฮะ นี่ไงได้แล้ว เชิบเรียบร้อย มีจดหมายอีกแล้ว คาเฟอีนและวัยรุ่นนะผมนะ กาแฟเป็นเครื่องดื่มยอดนิยมที่มีคาเฟอีน การบริโภคคาเฟอีนในระดับปานกลางสามารถกระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางได้ เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและลดความเหนื่อยล้าโดยเฉลี่ยแล้ว แนะนำให้บริโภคไม่เกิน 400 มิลลิกรัม เพื่อรับประโยชน์ต่อสุขภาพ กาแฟ 1 แก้วมีคาเฟอีนประมาณ 100 มิลลิกรัม การบริโภคผลิตภัณฑ์ที่มีคาเฟอีนเป็นประจำ เช่นกาแฟ อาจทำให้ติดคาเฟอีนได้ และทำให้เกิดอาการถอนได้ในที่สุดคืออะไรวะ การถอนที่พบบ่อยได้แก่เหนื่อยล้าคลื่นไส้อาเจียน ความดันเลือดต่ำและปวดศีรษะนะครับ การบริโภคคาเฟอีนมากเกินไปก็จะทำให้เกิดอาการที่เป็นอันตราย และการบริโภคอย่างต่อเนื่องก็อาจจะทำให้เสียชีวิตได้นะสำหรับผู้ใหญ่ปริมาณคาเฟอีนที่เป็นอันตรายถึงชีวิตคือ 150 มิลลิกรัม หรือประมาณ 50 ถึง 200 ถ้วยแก้ว ปริมาณอันตรายถึงชีวิตนั้นต่ำกว่ามากสำหรับเด็กและวัยรุ่น เป็นที่รู้กันว่าคาเฟอีนนั้นทำให้เกิดความพิการแต่กำเนิด เช่นเดียวกับแอลกอฮอล์และนิโคติน คาเฟอีนนั้นเป็นยาที่มีคุณสมบัติเป็นยาเสพติดแต่ก็ไม่มีข้อจำกัดเรื่องอายุเหมือนแอลกอฮอล์และนิโคติน ดังนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะต้องเข้าใจคุณสมบัติของคาเฟอีนให้ดีขึ้น และควบคุมการบริโภคให้เหมาะสมนะครับอันนี้นะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคาเฟอีนเน้นๆเลยนะฮะนี้นะ ซึ่งเอาจริงๆส่วนตัวผมไม่กินกาแฟนะผมไม่ค่อยกินพวกคาเฟอีนเท่าไหร่นะนี่นะ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะอ๋อแว่นวัดสายตานะฮะนี้โอ้ยไหนลองเล่นดูซิมันเล่นไม่ได้อ่ะโอเคสวัสดีฮะ สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ เดี๋ยวเหลือบตามามองกูนะ ตรงนี้มีห้อง เอ้ย ตรงนี้อะไร นกกระดาษ นกกระเรียนกระดาษนะฮะผมนะ นกกระดาษที่ทำด้วยกระดาษโอริกามิสีดำ เหมือนเคยเก็บได้แล้วปะ ไปละฮะ ไม่อยู่แล้วฮะ เดี๋ยวก่อนนะ เมื่อกี้เราได้กุญแจอะไรมานะ เราได้กุญแจ เราได้กุญแจห้องกิจการนักเรียนมานะผมนะ โอเค ห้องกิจการนักเรียนคือชั้นที่2นะครับผมนะ ของอาคารนี้แหละนะ ห้องกิจการนักเรียนคือห้องนี้นะครับ โอเค แสดงว่าห้องกิจการนักเรียนคือห้องข้างบน โอ้ ปิดก่อนนะ อันนี้ก็เป็นห้องน้ำ อ้าวเดี๋ยวก่อนนะ ชั้นบนเราขึ้นได้ไหมอ่ะ อ๋อขึ้นได้นี่ไง โอเค มีจุดเซฟด้วยนะฮะตรงนี้ อันนี้เป็นเอกสารนะผมนะโอ้โหเอกสารโคตรเยอะเลย <laughs> ประกาศจากชมรมเรื่องลี้ลับนะผมนะประกาศกิจกรรมชมรมเรื่องลี้ลับด้วยการเริ่มต้นภาคเรียนใหม่เราได้เตรียมกิจการสำหรับทุกคนเราจะมอบรางวัลเล็กๆน้อยๆให้กับใครก็ตามที่สามารถไขควิสนี้ได้และนำสมบัติที่ซ่อนอยู่มาสู่ชมรมของเราสมบัติกำลังหลับไหลอยู่ใต้สถานที่ซึ่งปกคลุมไปด้วยฝุ่นแห่งความรู้ที่ถูกลบล้างและมันสามารถถูกปลุกได้ด้วยการเขย่ามือกันทุกวันเท่านั้นสมบัติที่ซ่อนอยู่เป็นเบาะแสของเรื่องผีล่าสุดของโรงเรียนที่กำลังโด่งดังอย่างรวดเร็วใครพบก่อนสามารถเป็นเจ้าของได้จนถึงขณะนี้ยังไม่มีใครสามารถรวบรวมซีรีส์ฉบับเต็มได้ดังนั้นจึงเป็นสินค้าที่น่าสะสมสูงในหมู่นักเรียนถือเป็นโอกาสอันดีที่จะได้รับเบาะแสเรื่องผีใหม่ล่าสุดและรางวัลสุดหล่อที่เราหวังว่าทุกท่านจะมีส่วนร่วมกับเราปล.หากมีโอกาสใดที่คุณรวบรวมเบาะแสเรื่องผีทั้งหมดผ่านกิจกรรมนี้โปรดติดต่อประธานชมรมเรื่องลี้ลับเดี๋ยวก่อนนะเบาะแสเรื่องผีอย่างนั้นเหรอเหมือนกับที่เราเจอผีที่ผูกคอรอบเลี้ยวอะแล้วมันมีอะไรนะคอลเลกชันผีขึ้นมา <laughs> ให้เราเก็บสะสมประมาณนั้นเหรอมั้งอันนี้เป็นห้องน้ำเหรอ โหไม่ค่อยอยากไปสำรวจในห้องน้ำเลยว่ะ พูดตามตรง เปิดประตูหน่อยฮะ โอเคไม่มีอะไรนะ ไม่น่ามีอะไรไปแล้ว <laughs> ถ้าในห้องน้ำมันมีอะไรเราก็รีบๆออกไปแล้วกันท่านี้อุ้ยอันนี้ห้องน้ำหญิงด้วย โอ้ มันจะมีผีตุ้งแช่ในห้องน้ำเนี่ย เปิด อย่างน้อยก็หวังของสักหน่อยก็ยังดีวะ เฮ้ย เสียงอะไร เมื่อกี้เสียงอะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชมผมได้ยินเสียงเหมือนคนกดน้ำอ่ะกดน้ำชักโครกอ่ะคุณผู้ชมเก็ตป่ะ ไปแล้วกูไปแล้วกูไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่แล้ว <laughs> กูไม่อยู่แล้ว <laughs> เดี๋ยวผมขอพักไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเกม White Day a Labyrinth Named School นะผมนะ part นี้อาจจะไม่ค่อยได้อะไรเท่าไหร่นะถือว่ามาเก็บเบาะแสเก็บของนู่นนี่นั่นนะครับแล้วก็มาเจอผีหลอกนิดๆหน่อยๆนะครับวันนี้นะแล้วก็เดินเนื้อเรื่องนิดๆหน่อยๆ <laughs> สรุปแล้วก็คือนิดๆหน่อยๆทั้งนั้นเลยนี่หว่านะโอเคนะสำหรับเกมนี้ก็น่าจะนานๆทีมาเล่นนะครับผมนะอาจจะไม่ได้ทิ้งเลยนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเล่นจบหรือเปล่านะแต่ว่าแม่งมาถึง 4-5 part นี่ก็ถือว่าเก่งแล้วนะสำหรับผม <laughs> โอเคผมสำหรับใครที่อยากดูนะสำหรับใครที่อยากรู้เนื้อเรื่องต่อนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะผมนะถ้าเกิดว่ายอดดีมีคนดูเยอะก็เดี๋ยวจะกลับมาทำต่อแน่นอนนะผมนะนี่นะโอเคครับผมขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้ามารับชมกันจนจบนะผมนะไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้านะผมจะเป็นเกมอะไรผมสำหรับนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม